อันนี้นะคะเราก็เอาหอมแดงนะคะปอกเปลือกแล้วก็ลงไปตำกับกระชายค่ะ ใส่ประมาณปริมาณหนึ่งค่ะแล้วก็พริกแกงก็ หนึ่งถุงค่ะหนึ่งถุงแบบเล็กๆนะคะไม่ใช่หนึ่งถุงใหญ่ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะแล้วก็จากนั้นก็ ใครมีปลาอะไรก็ใส่ปลานะคะเราใช้เป็นปลากระป๋องสองกระป๋องเราไม่ใช้น้ำนะคะ เพราะว่าใช้น้ำมันจะเค็มค่ะ
อันนี้นะคะก็จะมีเป็น เราก็จะใส่น้ำพริกแกงที่เราตำไว้ แล้วก็ใส่น้ำปริมาณที่พอดีนะคะ ไม่เยอะเกินไป พอจะไม่ข้นแล้วก็ใส่ผัก และอันนี้ก็จะมีไข่ ไข่ที่เราทอดแล้วก็มาใส่ไว้ แล้วก็สุกก็ปรุง ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ส้มมะขาม แล้วก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็กะปิ นี่แหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ตามที่เราชอบเลย ใส่ผักได้ตามที่เราต้องการนะคะ
ข้าข้าพระพุทธอิมัง อิมานิมยังพันเต ภัติ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมธานัง อโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ อ่า จับไหมจับไหม สาธุไปได้
อินูทำอะไรจ๊ะ แดงโซดาใช่ไหมคะ โอ้โหลุงพี่ อ่าลุงพี่เลี้ยงลุงพี่เลี้ยงโมทนาสาธุนะคะลุงพี่ กล้องมาแล้วนะคะ วันนี้ลุงพี่เลี้ยง นาร้อยวันนี้ลุงพี่เลี้ยงนะคะ
เคี่ยวยังไม่หมดเลยเปลี่ยนแดงอีกแล้วสาธุหลวงพี่
สาธุค่ะ สาธุขอบคุณลุงพี่มากๆนะคะ
ของฟรีน้ำตาลขึ้นก็ต้องยอมวันนี้
ยอมข้องฟรีวันนี้ สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณลุงพี่ค่ะ วันนี้เก็บมะม่วงนะคะ